สวัสดีครับทุกคน นี่ก็เหมือนเดิมนะฮะขี่รถเล่นเหมือนเดิม รักจัด อาจจะมีเสียงลมบ้างนะฮะเพราะว่า ไม่ได้ใช้ไมค์ ก็ขอโทษทุกคนด้วยฮะ ไมค์เดี๋ยวกำลังหาซื้ออยู่นะไมค์ จะไม่ค่อยขี่รถแรงนะฮะเพราะว่า กลัวด้วยนะฮะ เคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็เลยกลัวไม่กล้าขี่แรงค่อยๆ เจอหลุมเป็นหยอดนะฮะ เพราะว่ารถเราต่ำ รถต่ำต้องหยอด โอเค โอ้ จ้า เจอหลุมเป็นหยอดฮะเจอหลุม มาเอาสายยางครับ
ลูก
ไม่มีถุงให้ใช้เหรอครับ ขอถุงหน่อยครับ
ไม่มี
เอามา ไม่มีถุงได้ยังไงเนี่ย
ก็ไม่มี
ก็ไม่หามันจะเห็นเหรอ
ก็มันไม่มี
เซ็งเซ็ง นี่ไง
ก็ช่วยว่าเราไง
เบื่อเบื่อเบื่อ มีอะไรกินไหมเนี่ย ไปจอกเทะไม่มีของกินเลย ยาตู้เย็นลักปีร์
เจ็บมารักตู้เย็นกี่
นึกว่ามีของกิน
ไม่ไง กินไง
เบื่อตัว
นี่นุ่ม
นมมวย
นุ่มมาปีแฟนมัน
นมมวย
เงินมาตังที่
กินไม่เป็นหรอก ขนมบ้านนอกกินกินขนมบ้านนอกไม่เป็น เต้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  เต้เต้ถือไปยาก ขี่รถแรงมาด้วย เดี๋ยวกันตัวยามันยั่วเต้ อาโมยอ ครับ